สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาแนะนำมือถือในงบราคา 6,000 บาทจาก 4 ค่ายดังนะครับ สำหรับรุ่นแรกที่อยากจะแนะนำนะครับกับ Oppo A58 นะครับรุ่นนี้ราคา 6,299 ครับ รุ่นที่ 2 vivo Y27 ราคา 5,999 ครับ รุ่นที่ 3 Redmi 12 รุ่น 5G นะครับรุ่นนี้ราคา 5,999 ครับ และรุ่นสุดท้ายนะครับกับ Samsung Galaxy A14 รุ่น 4G นะครับรุ่นนี้ราคา 5,999 ครับ สำหรับรุ่นแรกครับ Oppo A58 นะครับรุ่นนี้ครับก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย Oppo นะครับที่เปิดตัวไปเมื่อเร็วๆนี้นะครับรุ่นนี้นะครับก็ถือว่าใส่สเปคตัวเครื่องมาน่าสนใจหลายอย่างนะครับโดยรุ่นนี้นะครับก็จะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการมือถือที่เน้นเรื่องของหน้าจอใหญ่นะครับ หน้าจอรุ่นนี้อยู่ที่ 6.72 นิ้วนะครับเป็นจอแบบ Full HD Plus นะครับ หน้าจอเป็น LCD นะครับแล้วก็เรื่องของอัตราสัมผัสหน้าจอนะครับรุ่นนี้ยังเป็นจอแบบ 60 Hz นะครับ ส่วนเรื่องของค่าความสว่างหน้าจอนะครับรุ่นนี้อยู่ที่ 680 นิตนะครับ สิ่งที่ถือว่าเป็นจุดเด่นนะครับแล้วก็น่าสนใจมากๆของตัว Oppo A58 รุ่นนี้นะครับก็คือเรื่องของการชาร์จเร็วนะครับรุ่นนี้เป็นชาร์จเร็วแบบ 33 วัตต์นะครับแบตเตอรี่ให้มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ แรมรุ่นนี้ให้มาที่6 กิกนะครับความจุเป็นรุ่น 128 นะครับ ส่วนชิปเซ็ตนะครับเลือกใช้เป็น MediaTek Aero G85 นะครับเรื่องความแรงนะครับก็ถือว่าอยู่ในระดับแบบปานกลางนะครับเหมาะสำหรับการใช้งานทั่วไปนะครับการเล่นเกมนะครับก็พอเล่นได้นะครับแต่ต้องเป็นเกมที่มีกราฟิกไม่สูงมากนะครับ ส่วนเรื่องของตัวกล้องถ่ายรูปนะครับรุ่นนี้เป็นกล้องหลังความละเอียด 50 ล้านพิกเซลนะครับอีกตัวหนึ่งเป็นกล้อง Portrait นะครับที่เอาไว้จับภาพตื้นลึกนะครับ ส่วนตัวกล้องหน้าจะให้มาที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับสเปคอื่นๆนะครับรุ่นนี้ก็จะมีในเรื่องของตัวลำโพงคู่นะครับจะอยู่ตรงด้านล่างกับด้านบนนะครับแล้วก็รุ่นนี้นะครับสามารถปรับเสียงให้ดังขึ้นได้ด้วยนะครับเขามีฟังก์ชันที่สามารถเพิ่มเสียงนะครับให้ดังสูงสุดได้ถึง 300% เลยนะครับ สำหรับ Oppo A58 รุ่นนี้นะครับถ้าซื้อผ่านในศูนย์ Oppo เลยนะครับราคาจะอยู่ที่ 6,299 นะครับส่วนผ่านในออนไลน์ล่าสุดนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 5,900 นะครับถึงประมาณ 6,100 บาทนะครับราคานะครับก็จะอยู่ที่ประมาณนี้เลยนะครับ รุ่นต่อมาครับ vivo Y27 นะครับรุ่นนี้ RAM 6 ROM 128 เหมือนกันนะครับส่วนราคาครับรุ่น 4G 5,999 ครับและรุ่น 5G นะครับ 6,999 นะครับ สำหรับรุ่น 4G กับ 5G นะครับ2รุ่นนี้จะต่างกันในเรื่องของตัวชิปเซ็ตนะครับแล้วก็เรื่องของการชาร์จเร็วนะครับส่วนสเปคอื่นๆนะครับก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับก็เหมือนกันแทบทุกอย่างเลยนะครับตัว 4G นะครับจะใช้ชิปเป็น MediaTek Aero G85 นะครับส่วนตัว 5G นะครับจะใช้เป็นของ Dimensity 6020 5G นะครับถ้าเทียบเรื่องความแรงนะครับ CPU ตัว 5G นะครับก็จะแรงมากกว่าอยู่แล้วนะครับ แบตเตอรี่รุ่นนี้ให้มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ พร้อมกับชาร์จเร็วนะครับ รุ่น 4G นะครับ รองรับอยู่ที่ 44 วัตต์นะครับ ส่วนรุ่น 5G นะครับ จะอยู่ที่ 15 วัตต์นะครับ ส่วนเรื่องของตัวกล้องนะครับ รุ่นนี้น่าสนใจมากๆนะครับ เป็นกล้อง 50 ล้านพิกเซลนะครับ ที่ต้องบอกว่าถ่ายรูปได้ดีมากนะครับ โทนสีทำได้ดีนะครับสำหรับคนที่เน้นเรื่องของกล้องนะครับ เน้นเอาไว้ถ่ายรูปนะครับ รุ่นนี้ก็จะถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ตอบโจทย์เรื่องนี้ได้ดีมากๆนะครับ ส่วนตัวกล้องหน้านะครับ รุ่นนี้จะให้มาที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับ ตัวหน้าจอนะครับ รุ่นนี้เป็นจอแบบ LCD นะครับ มีขนาดอยู่ที่ 6.64 นิ้วนะครับ เป็นหน้าจอแบบขนาดปานกลางนะครับ หน้าจอไม่ใหญ่มากนะครับ ความละเอียดตัวจอเป็น Full HD Plus นะครับ แต่ว่าน่าเสียดายนะครับ รุ่นนี้ยังเป็นหน้าจอแบบติ่งหยดน้ำนะครับ แล้วก็ refresh rate หน้าจอนะครับ เป็นจอแบบ 60 Hz นะครับ ส่วนเรื่องของค่าความสว่างหน้าจอนะครับ รุ่นนี้จะอยู่ที่ 600 นิตนะครับ สเปคอื่นๆนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นลำโพงตัวเดียวนะครับ จะไม่ใช่ลำโพงคู่นะครับ ราคานะครับรุ่น 4G นะครับ 5,999 ครับ และรุ่น 5G นะครับ 6,999 บาทนะครับ รุ่นต่อมาครับ Redmi 12 5G นะครับ รุ่นนี้ RAM 4 ROM 128 นะครับ ราคา 5,999 นะครับ ซึ่งจุดเด่นของรุ่นนี้นะครับ ก็คือเรื่องของการรองรับสัญญาณ 5G รุ่นเดียวจากแบรนด์ของ Redmi นะครับสำหรับมือถือที่อยู่ในงบไม่เกิน 6,000 บาทนะครับ สเปคนะครับ รุ่นนี้เป็นหน้าจอแบบ LCD นะครับ มีขนาดอยู่ที่ 6.79 นิ้วนะครับ Refresh Rate หน้าจอเป็นแบบ 90 Hz นะครับ แล้วก็เรื่องของค่าความสว่างหน้าจอนะครับ รุ่นนี้อยู่ที่ 550 นิตนะครับ ด้านของชิปเซ็ตนะครับ รุ่นนี้เลือกใช้เป็นชิปตัวแรงเลยนะครับ Snapdragon 4 Gen 2 นะครับ เป็นชิปที่เหมาะสำหรับการเล่นเกมนะครับ แล้วก็มีจุดเด่นเรื่องของความแรงนะครับ คนที่เน้นเรื่องของการใช้งานได้ดีนะครับ เน้นในเรื่องของการเล่นเกมนะครับ รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ตอบโจทย์ได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับ ความจุนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น RAM 4 GB ROM 128 นะครับ แบตเตอรี่ให้มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ พร้อมกับชาร์จเร็วนะครับ ที่ใส่มาให้เป็นแบบ 18 วัตต์นะครับ เรื่องของตัวกล้องถ่ายรูปนะครับ รุ่นนี้เป็นกล้องหลัง 2 ตัวนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 50 ล้านนะครับ อีกตัวหนึ่ง2 ล้านพิกเซลนะครับ และกล้องหน้าจะอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนตัวลำโพงนะครับ รุ่นนี้ใส่มาให้เป็นแบบลำโพงตัวเดียวนะครับสำหรับคนที่ต้องการมือถือที่เน้นเรื่องของการใช้งาน 5G เป็นหลักนะครับ เป็นรุ่นที่เล่นเกมได้ดีนะครับ CPU แรงนะครับ รุ่นนี้นะครับก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ได้ดีมากๆนะครับสำหรับราคานะครับก็อยู่ที่ 5,999 บาทนะครับ รุ่นต่อมาครับ Samsung Galaxy A14 รุ่น 4G นะครับ รุ่นนี้ราคา 999 นะครับ ส่วนภายในออนไลน์นะครับ รุ่นนี้ราคาล่าสุดลดลงนะครับ ราคาล่าสุดอยู่ที่ประมาณ 4,000 ปลายๆนะครับ ถึงประมาณ 5,000 ต้นๆนะครับ สเปคนะครับ รุ่นนี้เป็นหน้าจอแบบ LCD นะครับ ขนาดหน้าจอจะอยู่ที่ 6.6 นิ้วนะครับ ความละเอียดตัวจอเป็น Full HD Plus นะครับ Refresh Rate ยังเป็นแบบจอ 60 Hz นะครับ ส่วนชิปเซ็ตนะครับ รุ่นนี้เลือกใช้เป็น Exynos 850 นะครับ RAM ให้มาที่4 GB นะครับ ความจุเป็นรุ่น 128 นะครับ แบตเตอรี่ให้มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ เรื่องชาร์จเร็วนะครับ จะเป็นชาร์จเร็วแบบ 18 วัตต์นะครับ ส่วนเรื่องของตัวกล้องถ่ายรูปนะครับ รุ่นนี้น่าสนใจมากๆนะครับ เพราะว่าเป็นกล้องหลังทั้งหมด 3 ตัวนะครับ และเป็นรุ่นเดียวในคลิปนี้นะครับ ที่มีการใส่ตัวเลนส์มุมกว้างมาให้นะครับ กล้องหลักความละเอียดอยู่ที่ 50 ล้านนะครับ เลนส์มุมกว้าง 5 ล้านนะครับ แล้วก็มีเลนส์ macro นะครับ ที่เอาไว้ถ่ายภาพระยะใกล้อีก 2 ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนกล้องหน้านะครับจะให้มาที่ 13 ล้านพิกเซลนะครับ ลำโพงนะครับ รุ่นนี้เป็นลำโพงแบบตัวเดียวนะครับ สำหรับคนที่ไม่ได้ใช้งานแบบหนักมากนะครับ ไม่ได้เน้นเรื่องของการเล่นเกมนะครับ เน้นเอาไว้ใช้ทั่วไปนะครับ เป็นรุ่นที่ความจุเยอะนะครับ เน้นใช้งานในระยะยาวนะครับ รุ่นนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งนะครับจาก Samsung ที่น่าสนใจมากๆนะครับ และรุ่นนี้นะครับถ้าเทียบสเปคกับ Samsung รุ่นก่อนๆหน้านี้นะครับ อย่างตัว Samsung Galaxy A12 นะครับ หรือว่าตัว A13 นะครับ รุ่นนี้จะอัพสเปคมาค่อนข้างเยอะนะครับ สเปคดีกว่านะครับ ราคานะครับรุ่นนี้ที่หาซื้อได้ผ่านในศูนย์ของ Samsung นะครับ ก็อยู่ที่ 5,999 บาทนะครับ สำหรับทั้ง 4 รุ่นที่ได้นำไปในคลิปนะครับ ก็สามารถนำไปใช้งานทั่วไปนะครับ ได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับ ถ้าในเล่นเกมนะครับ ผมก็จะนำเป็นตัว Redmi 12 5G นะครับ รุ่นนี้ก็ถือว่าเหมาะมากๆนะครับ ส่วนคนที่เน้นเรื่องของกล้องนะครับ เน้นเอาไว้ถ่ายรูปสวยๆนะครับ ก็จะแนะนำเป็นตัว vivo Y27 นะครับ เป็นรุ่น 4G หรือ 5G ก็ได้นะครับ รุ่นนี้ก็ถือว่าเรื่องกล้องดีมากๆนะครับ ส่วนคนที่เน้นใช้งานแบบทั่วไปเลยนะครับ เป็นรุ่นที่สามารถนำไปใช้งานในระยะยาวได้นะครับ ก็จะนำเป็นตัว Oppo A58 นะครับ หรือว่าตัว Samsung Galaxy A14 นะครับ 2 รุ่นนี้นะครับก็จะตอบโจทย์ได้ดีมากๆอย่างแน่นอนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ